DCA คืออะไรทำแล้วได้ผลยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งแล้วนะครับต้องบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมได้ทำคลาสที่ชื่อว่า Cash Flow Game นะครับเป็นคลาสแบบ Exclusive สุดๆเลยนะครับภายใน3เดือนต่อจากนี้อาจจะไม่ได้จัดแล้วนะครับถ้าใครที่สนใจคุณสามารถ inbox เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก่อนหน้านั้นเลยนะครับต้องบอกว่าในช่วง 4-5 คลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นเนาะซึ่งหลายๆคนนะครับคุณได้ประโยชน์นะบางคนไปเปิดพอร์ตเลยบางคนเอาความรู้ไปปรับใช้โดยทันทีหลายๆคนรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากๆนะครับซึ่งต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ส่งกำลังใจกลับมาให้กับผมผ่านคอมเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนในที่นี้นะครับที่คุณเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันผ่านการกดไลค์นะครับกดแชร์นะพิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านใต้ไปจนถึงกด Subscribe ที่มาของคลิปในวันนี้นะครับต้องบอกว่ามันเกิดจากการที่มีบางท่านนะครับเขา inbox หาผมส่วนตัวนะครับทางช่องทาง LINE แอดนะคือวันนี้เนี่ยเขาอยากลงทุนในตลาดหุ้นเขาฟัง 3-4 คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้แรงบันดาลใจว่ามันสามารถลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่คุณรู้ครับทุกวันนี้นะครับผมลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันและผมนำความรู้ที่ผมใช้ในตลาดหุ้นครับไปปรับประยุกต์ใช้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตลาด Forex ด้วยดังนั้นครับถ้าวันนี้คุณมีความรู้ในบางศาสตร์อยู่คุณสามารถนำมันไปปรับประยุกต์ใช้เหมือนอย่างที่ผมทำอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแต่สิ่งที่สำคัญเลยครับหัวข้อในวันนี้ครับเราพูดถึงเรื่องของ DCA อะไรคือ DCA หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอะไรคือ DCA อ่ะ CoachBall ผมอยากบอกว่า DCA คือคำ3ตัวอักษรนี้ครับ Dollar Cost Average นะครับเป็นคำ3คำนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าชื่อของมันนะมันมีความหมายครับจากศาสตร์ของต่างประเทศเนาะแล้วเราก็นำมาปรับประยุกต์ใช้ในสิ่งนี้ครับผมอยากบอกว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่กำลังลงทุนอยู่เนาะหรือว่าสนใจในเรื่องของการลงทุนคุณสามารถใช้หลักการ DCA ในการลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะในกองทุนรวมไม่ว่าจะในตลาดหุ้นในตลาดคริปโตหรือว่าตลาดอื่นๆนะครับสิ่งสำคัญของ DCA ครับมันคือการที่คุณครับลงทุนด้วยการถัวเฉลี่ยในที่นี้คือยังไงในที่นี้เราขออนุญาตพูดถึงตัวหุ้นกันแล้วกันเนาะว่าคุณสามารถซื้อถัวเฉลี่ยหุ้นนะครับ 5,000 บาททุกเดือนอย่างเช่นคุณตัดสินใจซื้อทุกวันที่1ของแต่ละเดือนคุณก็ซื้อซึ่งหลักการหลักๆมันเริ่มจากการวางเงินนะครับ 5,000 บาท 5,000 บาท 5,000 บาทแบบนี้เป็นตัวอย่างถ้าคุณเก็บได้ 10,000 คุณก็ถัวเฉลี่ย 10,000 บาททุกเดือนได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่บางคนเขาก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ครับเขาเปลี่ยนจากการที่เขาซื้อหุ้นนะครับในปริมาณเงิน 5,000 บาทบางคนก็ปรับประยุกต์ใช้เป็นซื้อหุ้นในจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่คุณว่าคุณจะเลือกประยุกต์ใช้แบบไหนแต่ผมอธิบายให้คุณเข้าใจในหลักการของมันนะครับนั่นคือการที่คุณถัวเฉลี่ยเข้าไปนะครับในทุกๆเดือนด้วยปริมาณเงิน ที่เท่าๆกันในแต่ละเดือนนะครับนี่คือหลักการพื้นฐานของมันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณใช้ DCA นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเหมือนคุณนะครับเอาเงินของคุณหยอดเข้าไปในกระปุกออมสินนะครับคุณหยอดเข้าไปเพิ่มทุกวันทุกวันวันละบาทสิ่งที่ตามมาคือเงินของคุณครับจะเติบโตงอกเงยขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าวันนี้คุณใช้ DCA ครับเข้าไปทุกเดือนเดือนละ 5,000 บาทสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินของคุณก็จะงอกเงยด้วยเช่นเดียวกัน DCA เข้าไป1ปีครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรเงินของคุณที่เข้าไป 5,000 บาทจะเปลี่ยนกลายเป็นเงินต้น 60,000 บาทโดยทันทีเหมือนคุณออมครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าวันนี้คุณตัดสินใจ DCA นะครับโอเคผมขออนุญาตแชร์หน้าจอสกรีนของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวอย่างหุ้น KTC นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันครับคือกรุงไทยครับคราวก่อนเนี่ยถ้าคุณจำได้นะผมเคยพูดว่าเฮ้ยถ้า10ปีเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยคุณเก็บได้ 5,000 บาทเงินต้นของคุณเนี่ยต่อปีจะ 60,000 บาทนึกออกไหมถ้าคุณทิ้งเอาไว้เฉยๆครับมันจะกลายเป็น 4,260,000 บาทในระยะเวลา10ปีนะครับสำหรับการที่คุณมีเงินแค่ 60,000 บาทแล้วเก็บเดือนละ 5,000 บาทแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแค่ปีเดียวแล้วทิ้งเอาไว้ประมาณ 7,000% นะตอนนั้นที่เราพูดถึงกันใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปตรงนี้นะคุณไปดูย้อนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะนี่คือกราฟแต่ละแท่งนะมันคือเวลาผ่านไปในแต่ละเดือนนะคุณจะสังเกตนะครับนี่คือ3 Sep นะครับ1 Oct นะครับ1 November นะครับ3 December บางคนอาจจะสงสัยอ้าว CoachBall ทำไมมันไม่วันที่1ของแต่ละเดือนล่ะเพราะคุณอย่าลืมครับมันมีวันหยุดเกิดขึ้นด้วยตลาดหุ้นปกติเขาจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ปิดในวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ดังนั้นครับไม่แปลกครับถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนมันตรงกับเสาร์อาทิตย์มันก็จะเลื่อนไปถ้าคุณจะตัดสินใจออมเงินในหุ้นนะครับก็เอาเงินเข้าไปในแต่ละแท่งแต่ละแท่งแต่ละแท่งถ้าคุณตัดสินใจ DCA นะครับสัก3ปีเอาสัก3ปีพอเนาะเพราะว่าถ้าเกิดแบบยาว10ปีเนี่ยคุณไปลองเทสแบบที่ผมกำลังจะทำให้คุณเห็นอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะสัก10ปีย้อนหลังคุณไปทำดูเองก็ได้นะครับสมมุติว่าผมเริ่มสัก3ปีก็พอนะครับตัวเลขมันจะได้ไม่เยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าถ้าเกิดคุณเก็บเงินเดือนละ 5,000 บาทแล้วเอาเข้าไปลงทุนเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างโอเคไหมอ่ะลองมาดูกันครับ3ปีย้อนหลังนะครับอันนี้ปัจจุบันคือปี2021ผมขออนุญาตย้อนกลับไป3ก็2018แล้วกันนะ สัก2018อ่ะวันที่1นะครับวันที่1จะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งวันที่1ในที่นี้ตรงกับวันที่3นะคือวันแรกนะครับ ผมขออนุญาตให้คุณเข้าที่ราคาเปิดเลยแล้วกันนะครับราคาเปิดคือ Open นะครับ O ที่เราเคยพูดถึงกันนะครับคุณก็ไล่อย่างนี้ครับทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกๆเดือนเลยนะครับคุณใส่เงินเข้าไปวันที่3เดือน1ของปี18นะครับราคามันจะอยู่ที่ 18.5 นะครับแปลว่าคุณจะเข้าซื้อในราคาที่ 18.5 บาทต่อหุ้นนะครับเดือนถัดมาครับวันที่1เดือนกุมภาพันธ์ปี18ครับคุณจะได้ซื้อในราคาที่ 24.25 บาทก็จะอย่างนี้ครับเฉลี่ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลขกันนะครับนี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมเอากราฟที่สักครู่คุณเห็นนะครับเอามาพลอตเป็น ตัวเลขนะครับสำหรับหุ้น KTC ตัวนี้นะนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคุณอาจจะต้องไปนั่งไล่ test ดูนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันให้ผลลักษณะเดียวกันหรือเปล่า อันนี้นะครับนี่คือมันนะครับมันคือเดือนเนาะในแต่ละเดือนอย่างที่เราบอกนะว่าแต่ละเดือนเราจะลงทุนเข้าไปในตอนต้นเดือนเมื่อกี้ผมใช้วิธีการเข้าแต่ละแท่งในราคา open นะตอนต้นเดือนเลยเนาะในชีวิตจริงของคุณคุณอาจจะไม่ได้เข้าแบบต้นเดือนก็ได้นะคุณอาจจะเข้าสิ้นเดือนก็ได้เพราะบางคนคุณอาจจะได้เงินเดือนตอนสิ้นเดือน บางคนคุณอาจจะได้เงินเดือนเป็น2งวดก็แล้วแต่คุณนะคุณจะแบ่งเป็น2งวดเข้าก็ได้นะสามารถไปดีไซน์ในแบบของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในที่นี้มันของผมนะครับก็เสมือนกับจำนวนงวดที่คุณเข้านะครับตัวอย่างนี้นะครับ KTC นะครับสำหรับหุ้น KTC สักครู่เมื่อกี้ผมไล่ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 18 วันที่ 1 เดือนมกราคมปี 18 ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะมันจะใช้เวลาประมาณ 38 งวดหรือ 38 เดือนนะครับ Price Open คือราคาตัว O นะครับคุณลองไปไล่ดูนะครับถ้าผมกรอกไม่ผิดนะครับนี่แต่ละเดือนแต่ละแท่งนะครับก็จะได้ราคาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ Unit นะครับ Unit เนี่ยให้เข้าใจนะครับว่ามันคือจำนวนหุ้นโอเคไหมมันคือจำนวนหุ้นที่คุณสามารถซื้อได้เต็มที่ในที่นี้ผมใส่สูตร Excel เข้าไปนะครับให้มันหารกันเนาะให้มันหารกันโดยเราตั้งต้นจากเงินต้น 5,000 บาทนะครับจากเงินต้น 5,000 บาทหารด้วย 18.5 เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นตัวเลขว่าคุณสามารถซื้อหุ้นได้ทั้งหมด 270.27 หุ้น โดยปกติผมอยากบอกคุณอย่างนี้ว่าปกตินะครับตลาดหุ้นเนี่ยเขาจะซื้อขายกันนะครับเป็นเศษนะครับโดยทั่วไปนะครับขั้นต่ำคือ 100 หุ้นนะแต่มันก็มีวิธีการที่คุณสามารถใช้ฟังก์ชัน DCA ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในที่นี้ผมขออนุญาตคำนวณนะครับในลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในกองทุนรวมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คุณจะซื้อหุ้นได้จำนวนหุ้นตามนี้นะครับจากเงิน 5,000 บาทในแต่ละรอบนะครับแต่ละรอบคุณจะซื้อได้ประมาณนี้ Accum Unit คือหมายถึง Accumulative นะครับคือการสะสมจำนวนหุ้นนะครับเดือนที่ 1 ถ้าคุณซื้อไปคุณจะได้จำนวน 270 โดยประมาณเนาะเดือนที่2เนี่ยจริงๆคือมันได้206 หุ้นนะพอคุณเอาไปรวมกับเดือนที่แล้วนะครับมันก็จะได้จำนวนหุ้นออกมาเป็น 476 ก็ทำแบบนี้ครับรวมตัวเลขไปเรื่อยๆก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะพอ 38 งวดสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือ 5,461 หุ้นนะครับที่คุณจะถืออยู่สำหรับหุ้น KTC นะครับ Invest นะครับนี่คือแต่ละเดือนนะครับคุณ Invest เข้าไปนะครับ 5,000 บาท Accum Invest เนี่ยหมายถึงว่าคุณสะสมนะครับจำนวนเงินนะครับเดือนที่1เนี่ย 5,000 บาท เดือนที่ 2 คือเอาเงินเดือนที่แล้วนะครับ 5,000 บาทที่คุณสะสมเข้าไปแล้วนะมารวมกับเดือนถัดไปก็เลยเป็น 10,000 ไล่อย่างนี้มาเรื่อยๆครับจนครบ 38 เดือนนะครับคุณจะได้ว่า 5,000 คูณกับ 38 นะครับก็คือ 190,000 ใช่ไหมตรงไหม ก็คือเข้าไป 38 งวดนี่ครับตัวเลขตรงกันนะ 190,000 บาทนะครับนี่คือเงินทุนที่คุณใช้นะครับใน 38 งวดสมมุติว่าคุณเก็บได้แค่เดือนละ 5,000 ถ้าคุณได้มากกว่านี้คุณจะใส่เพิ่มก็แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณดีไซน์นะแต่โดยทั่วไปหลักการของ DCA คือเข้าแบบเท่ากัน ทุกๆเดือน average price คืออะไรโดยปกติเวลาที่คุณซื้อหุ้นนะครับอย่างที่คุณเข้าใจครับว่ามันมีการซื้อพอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดือนถัดไปเนี่ยคุณไม่ได้ซื้อได้ในราคาเท่าเดิมนึกออกไหมดังนั้นมันจะมีค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นเกิดขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตารางนี้ที่เกิดขึ้นเป็นตารางที่ไม่ได้รวมเรื่องค่าคอมมิชชั่นไม่ได้รวมเรื่องของภาษีเข้าไปเนาะดังนั้นตัวเลขมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยถึงปานกลางในที่นี้ผมเอาตัวเลขดิบๆเข้ามาคูณกันเลยนะครับก็เกิดจากการที่คุณเอาเงินที่คุณลงทุนนะครับแบบสะสมเนาะเอามาหารด้วยจำนวนหุ้นที่คุณสะสมมาแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นตอนแรกนะครับ 18.5 คือค่าเฉลี่ยถัดมานะครับก็จาก 5,000 บาทคุณสะสมเข้าไปเป็น 10,000 บาทนะครับจำนวนหุ้นของคุณเพิ่มขึ้นเป็น 476 หารกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับก็จะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะอยู่ที่ว่าคุณซื้อราคาหุ้นถูกหรือแพงถ้าราคาหุ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับค่าเฉลี่ยของคุณก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำลงต่ำลงหรือว่าถูกกว่าปกติครับค่าเฉลี่ยมันก็จะต่ำลงด้วยเช่นเดียวกัน price close คือตัว C ที่อยู่ในกราฟนะครับคือราคาปิดของเดือนนั้นๆเนาะคือราคาที่ปิดของเดือนนั้นๆในที่นี้ผมก็ใส่ค่ามาให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ profit and loss เนี่ยผมคำนวณมาให้ในแต่ละงวดเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจะเห็นว่ามีส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างออกมาเป็นบวกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นบวกเนาะมีบางเดือนนะครับที่วงเล็บอย่างนี้คือแปลว่าติดลบคุณจะเห็นว่าตัวเลขสูงๆเลยครับ 26,000 เลยนะที่ติดลบนะถือว่าก็สูงอยู่เหมือนกันนะก็แล้วแต่คนนะว่าคุณรับความเสี่ยงได้ระดับไหนส่วน profit percent profit and loss ก็คือเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนนะก็เกิดจากการที่ผมเอาครับ profit and loss ครับที่คำนวณได้ครับเอาไปหารด้วยเงินลงทุนที่คุณใส่เข้าไปแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับว่าเท่าไหร่เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะตามสูตรเลยจะเห็นว่าเนี่ยผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้นี่แค่งวดที่4เนี่ยเพิ่มสูงไปถึง 51% เลยนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ามันมีติดลบอยู่ด้วยนะติดลบ 1% ก็มีนะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็มีลดลงมาขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ติดลบสูงสุดที่เราเห็นตอนนี้คือ 19% ผมตีเลขกลมๆคือ 20% นะแต่ตัวเลขกำไรที่เห็นพุ่งสูงสุดขึ้นไปคือ 89% นึกออกไหม 89% ถือว่าไม่ได้น้อยนะถ้าบอกว่าคุณไม่มีความรู้แล้วคุณเข้าแบบนี้ในทุกๆเดือนประเด็นคือเลือกหุ้นให้ถูกก็แล้วกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญคำถามคือถ้าคุณบอกว่า38งวดครับคุณใช้เงินทุนของคุณนะครับเข้าไปทุกเดือนเดือนละ 5,000 บาทพอครบ38งวดเงินต้นของคุณคือ 190,000 บาทตามตัวเลขนี้นะครับที่ผมไฮไลท์สีเอาไว้ให้คำถามคือเงินปลายทางของคุณจะกลายเป็นเท่าไหร่มันคือตัวเลขนี้ครับ 346,000 190,000 กลายเป็น 346,000 เกือบ 350,000 นะแสดงว่าเงินของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะเกือบเท่าตัวเกือบ 100% น่ะใน38งวดก็คือ3ปี ประมาณ3ปีเนาะ3ปีเนี่ยขึ้นมาเกือบ 100% ในขณะที่ดอกเบี้ยเงินฝากของคุณทำแบบนี้ไม่ได้จริงป่ะคุณจะรู้อยู่แล้วนะว่าดอกเบี้ยเงินฝากของคุณมันแพ้ตัวเลขพวกนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าเนี่ย ถ้าผมพูดถึงว่าคุณแค่เลือกหุ้นถูกตัว คุณไม่ได้มีความรู้เลยนะครับ แต่ว่าคุณสามารถ DCA แบบนี้ได้ครับ เงินของคุณ 190,000 จะเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วถ้าเกิดลองคิดดูครับ ถ้าคุณใช้ factor อย่างที่ผมพูดครับ เงินทุนของคุณเกิดมากกว่านี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวเลขปลายทางของคุณต้องสูงกว่านี้อย่างแน่นอน หรือว่าถ้าเกิดว่าระยะเวลาที่คุณใช้ครับ มันมากขึ้นครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น คือกลายเป็นว่าเงินปลายทางของคุณก็จะสูงขึ้นกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดว่าคุณสามารถไปพลิกแพลงครับ หาจังหวะในการลงทุนแบบ DCA เข้าทุกเดือน แต่ว่าเข้าในจังหวะที่ถูกต้องอาจจะไม่ได้เข้าทุกต้นเดือนอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถครับสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าจากสักครู่นะครับเพียงแค่ 3 ปีนะ ผมยกตัวอย่างแบบที่คุณไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ เงินต้นของคุณที่คุณใส่เข้าไปทุกเดือน 5,000 บาท 3 ปี เงินของคุณกลายเป็น 350,000 ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะ เพราะผลตอบแทนถ้าคุณคำนวณดีๆ 190,000 ไป 350,000 เกือบ 100% เลยนะ ซึ่งถ้าเกือบ 100% ก็ลองไปคำนวณเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากคุณจะเห็นชัดเจนนะว่ามันสูงกว่าค่าดอกเบี้ยเงินฝากมากมาย ถ้าคุณชื่นชอบคลิปคลิปนี้และคิดว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์สำหรับคุณนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะ พิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านใต้ไปจนถึงกด Subscribe ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และอยากบอกครับว่าสิ่งสำคัญคือแค่คุณครับรู้ในเชิงของธุรกิจ คุณตัดสินใจเลือกลงทุนในตัวที่มันถูกต้องครับ มันใช่สำหรับคุณครับ ผลตอบแทนผมไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะได้เปอร์เซ็นต์แบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกหุ้นที่มันถูกตัว จังหวะมันใช่จริงๆครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณสามารถสร้างผลตอบแทนแบบเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ได้ด้วย เช่นเดียวกัน ให้คุณคิดครับ การ DCA คือการออมเงินในหุ้นก็แล้วกัน ถ้าใครครับที่คุณคิดว่าคุณอยากจะปรึกษาผมครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านใต้มาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะไว้ด้านใต้ตรงนี้ได้ด้วย เช่นเดียวกันนะ ผมยินดี support คุณนะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ ลองนำสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับ เอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณดูครับ เพื่อตัวคุณเอง เพื่อครอบครัวของคุณ และเพื่อคนที่คุณรัก สุดท้ายและท้ายที่สุดครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรวันนี้ลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม